บริเวณนี้ถ้าเราเห็นเราจะเห็นว่ามันจะการมันจะเป็นที่โล่ง แล้วเขาจะมีชนิดพันธุ์ของไม้ไม้ชายหาดดั้งเดิมเข้ามาอยู่
ผมเห็นภาพว่า นกแก๊ก หรืออะไรที่มันดูแล้วว่าคือคนอยากจะมาดูป่าชายหาดศิลปินจะมาวาดรูปจะต้องมาที่นี่นั่นคือภาพอนาคต
เป็นอาคารที่มีเก้าอี้มานั่งให้สำหรับคอย
เพราะเราเห็นว่าที่ตรงนี้มันสำคัญ ไม่ใช่โครงการที่น้องนำมาเล่าไม่ดี คิดมาดีมากๆ ออกแบบมาดี แต่การคิดดีมันก็ต้องคิด ให้เห็นถึงกระบวนการมีส่วนร่วมหลาย ๆ มิติ
ทำไงให้คนสงขลาได้เห็นด้วยวิธีคิดที่มันไม่ได้คำนึงถึงตัวระบบนิเวศเนี่ยตัวเนี้ยมันกระทบ แล้วมันทำให้ไอ้ที่พื้นที่นิเวศที่มันเหลือน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งถูกกระทบไปอีก
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของพลเมืองขยายเรื่องท้องถิ่นเชื่อมความคิดสังคมกับเสียงเปลี่ยนเมืองและฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นต้นรายการนะคะก็คือแหลมสนอ่อนค่ะ วันนี้ชวนทำความรู้จักแหลมสนอ่อนนะคะ เป็นป่าชายหาดผืนสุดท้ายของสงขลาค่ะตั้งอยู่ใกล้ๆชายหาดสมิหลาชลาทัศน์นะคะ ปัจจุบันตรงนั้นเป็นพื้นที่งอกใหม่เนื้อที่ประมาณสักเจ็ดร้อยไร่เลยค่ะคุณผู้ชม เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนกันทรายและกันคลื่นนะคะ หรือว่าเจตตี้ เพื่อจะแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ และตอนนี้ภาคประชาชนในพื้นที่นะคะกำลังคุยคุยกันค่ะ ว่าอยากจะออกแบบพื้นที่งอกใหม่แห่งนี้อย่างไร ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เพื่อไม่ให้พื้นที่ตรงนี้ถูกมองว่าเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า เพราะเวลาเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า มันมีความเสี่ยงจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ แล้วประโยชน์ที่ว่ามันสร้างผลกระทบให้กับระบบนิเวศตามธรรมชาตินะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมเพราะมีการศึกษาพื้นที่ที่แหลมสนอ่อน ช่วงเวลาการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าพันไม้ในแหลมสนอ่อนมีกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิดเลยนะคะ แล้วเจอนกด้วยนกที่มาอาศัยในพื้นที่กว่า หกสิบสี่ ชนิดค่ะ เจอนกอพยพค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็เจอนากทะเลด้วยนะคะ เจองูหลากหลายชนิดในพื้นที่เลยค่ะ เข้าไปใช้ประโยชน์ป่าชายหาดแหลมสนอ่อน ป่าชายหาดนี่สำคัญมากเลยค่ะคุณผู้ชม กลุ่ม Beach for Life และมูลนิธิชุมชนสงขลาจัดกิจกรรมเดินสำรวจป่าชายหาดบริเวณแหลมสนอ่อน พร้อมกับประชาชนผู้มีส่วนได้เสียสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลานะคะ แล้วระหว่างเดินนะคะมีนักวิชาการด้านชีววิทยาและพันไม้ คอยให้ความรู้ถึงพันไม้แต่ละชนิด แล้วก็หยิบผังโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศชายฝั่งป่าสนชายหาดของสำนักโยธาธิการและผังเมือง มาเทียบเคียงในเทียบเคียงในพื้นที่จริงนะคะ ก็จะเห็นว่าจุดที่จะมีการก่อสร้าง มันจะไปทับต้นไม้ต้นไหน ไปสอดคล้องกับระบบนิเวศอันไหน วันนี้อยากชวนคุณผู้ชมไปเดินสำรวจที่นั่นค่ะจากรายงานชุดนี้ของคุณอารัตน์ขวัญเจริญนักข่าวพลเมืองกลุ่ม Beat for Life ค่ะ
สวัสดีครับผมนายอารักษ์ขวัญเจริญ สมาชิกกลุ่ม Beat for Life นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา พามาดูนะครับเรื่องราวของการสำรวจป่าสนนะครับวันนี้เราจะพากันมาเดินป่าสนในเมืองสงขลานะครับ ซึ่งป่าสนในเมืองสงขลานี่คือจะเป็นป่าสนที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับและเป็นป่าสนที่คนสงขลาส่วนใหญ่ก็ให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นว่า อยากให้เก็บรักษาป่าสนนี้ไว้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ กลุ่มของเรานะครับมองมองเห็นว่าป่าสนนี้ก็เป็นส่วนที่เรานะครับได้เข้าไปใช้แล้วก็เข้าไปสำรวจนะครับซึ่งเราต้องการที่จะให้คนนะครับที่ เข้ามาใช้พื้นที่นี้ครับก็คือจะได้รู้จักแล้วก็ ทำความเข้าใจพื้นที่นี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตอนนี้ในกลุ่ม ของเรานะครับวันนี้ได้จัดกิจกรรมนะครับในการที่เชิญคนในเมืองนะครับหรือว่าคนที่สนใจนะครับในการที่เข้ามาเดินป่าสนแล้วก็รวมถึงโยธาธิการที่เป็นหน่วยงานรัฐที่จะเข้ามามีส่วนมีบทบาทในการพัฒนาพื้นที่อย่างนี้นะครับโดยเรามาคุยร่วมกันว่าเราจะจะเห็นป่าสนเป็นยังไงแล้วก็ชวนมาทำความเข้าใจป่าสนด้วยจากข้อมูลที่เรามีอยู่จากข้อมูลที่เราเข้าไปเก็บ ล่าสุดที่เข้าไปเก็บเรื่องพันไม้มาครับเราจึงมองเห็นว่าโยธาธิการที่เป็นหน่วยงานรัฐในเวลานี้ที่เขาจะทำโครงการเราก็อยากให้โครงการที่พัฒนานั้นก็คือเป็นโครงการที่ สอดคล้องกับระบบนิเวศระบบธรรมชาติที่เกิดขึ้นในณเวลานี้เราอยากให้การการพัฒนาของหน่วยงานรัฐเป็นการพัฒนาที่เกิดความยั่งยืนจริงไม่ใช่การพัฒนาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือทำให้เกิด ปัญหากับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในเวลานี้ครับ
ตอนเขาไปสำรวจไปเจอไฮไลท์สำคัญค่ะไปพบพืชประจำถิ่นของป่าชายหาดนะคะทั้งต้นสวาดค่ะมีต้นชะเมาแล้วก็ต้นสารพีทะเลนะคะอีกชนิดหนึ่งที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านไม่เคยเห็นก็คือกล้วยไม้หมูกลิ้ง แล้วนักวิชาการนักนิเวศวิทยาที่ตื่นเต้นกันมากก็คือเจอเนี่ยค่ะต้นโกงกางหูช้างนะคะซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่นั่นค่ะ
ก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นครั้งแรกที่เราเจอต้นนี้ในจังหวัดสงขลาเลย โกงกางหูช้างเป็นพืชเบิกนำ อย่างหนึ่งของพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของอากาศนะฮะมีความรุนแรงของคลื่นลมอะไรเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ทนเค็มด้วย ตัวความน่าสนใจก็คือว่าเราไม่ได้เจอได้บ่อยในฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกอยู่แล้วแล้ว รอบๆก็ไม่มีต้นแม่อยู่ด้วยซึ่งต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเห็นต้นที่มันเป็นต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยเราจะตั้งคำถามว่าเออต้นแม่มันอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้ตรงนั้นหรือเปล่าแต่มันไม่เห็นนะฮะก็น่าสนใจมากว่ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
โอเคตัวนี้คือกล้วยกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งชื่อชื่อหมูกลิ้ง ก็ส่วนใหญ่จะพบตามไอ้ป่าป่าชายหาด คือ ถ้าบริเวณไหนเนี่ยเห็นพันไม้ดั้งเดิมเข้ามาเนี่ยแสดงว่า มันเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนชนิดพันธุ์ได้ครับหมายถึงว่าบริเวณนี้ถ้าเราเห็นเราจะเห็นว่ามันจะการมันจะเป็นที่โล่ง แล้วเขาจะมีชนิดพันธุ์ของไม้ไม้ชายหาดดั้งเดิมเข้ามาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสมงาหมูกิ้งหรือไม่ก็ พวกใบคนทีเนี่ย แสดงว่า ถ้าเราไม่ไปตัดถางมันหรือไม่ไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน สภาพพื้นที่ครับ แนวโน้มตัวนี้ก็จะฟื้นตัวให้ไอ้พันไม้ดั้งเดิมไปหาดเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็มันเป็นเหมือนดัชนีชี้วัดได้เหมือนกันว่า ตอนนี้พันไม้ที่เป็นป่าชายหาดดั้งเดิม เริ่มเริ่มกลับเข้ามาแล้วนี่ครับเริ่มกลับเข้ามาแล้วครับผม
ย้ำอีกทีว่าตรงนั้นเป็นเนื้อที่งอกใหม่รวมแล้วเจ็ดร้อยไร่นะคะกลายเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติชายฝั่งค่ะและเป็นป่าชายหาดที่หลงเหลือเพียงแห่งเดียวในจังหวัดสงขลานะคะที่ผ่านมามีความพยายามโดยหน่วยงานท้องถิ่นหลายๆหน่วยงานค่ะพยายามที่จะเข้าไปพัฒนาพื้นที่ผ่านโครงการรูปแบบต่างๆเพราะหลักคิดของรัฐยังมองว่าเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าทำให้ละเลยเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าชายหาดที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะภาคประชาชนร่วมกันจัดทำ beach zoning ของหาดสมิหลาชลาทัศน์ภายใต้แนวคิดออกแบบชายหาดเพื่อทุกคนใช้ร่วมกันอย่างมีความสุขและยั่งยืนนะคะโดยข้อเสนอของคนสงขลาต่อการจัดการพื้นที่แหลมสนอ่อนในตอนนั้นคือต้องการให้แหลมสนอ่อนเป็นพื้นที่อนุรักษ์อยู่กลางเมืองเลยค่ะกำหนดและมีการแบ่งเขตพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการถูกทำลายให้เป็นพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศของป่าสนที่เหลืออยู่และครั้งนี้เมื่อมีโครงการพัฒนาตรงที่เดิมอีกแล้วค่ะคนสงขลาก็เลยอยากชวนหน่วยงานเจ้าของโครงการมาคุยกันหน่อยเพื่อที่จะหาทางใช้ประโยชน์ร่วมกันและให้พื้นที่แหลมสนอ่อนเป็นพื้นที่สาธารณะจริงๆโจทย์เรื่องนี้ไปต่อยังไงได้บ้างวันนี้อยู่ในรายการกับคุณน้ำนิ่งอภิศักดิ์ทัศนีนะคะจากกลุ่ม Beach for Life นะคะน้ำนิ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำนิ่งเปิดเสียงให้พี่ด้วยนะคะระหว่างรอน้ำนิ่งเปิดเสียงนะคะเราอยากชวนคุยค่ะว่าสถานการณ์ที่แหลมสนอ่อนมันมีข้อท้าทายมาเป็นระยะระยะค่ะสิ่งที่คนในพื้นที่อยากได้จริงๆตอนนี้คืออะไร
เอ่อได้ยินเสียงผมชัดใช่ไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ก็สิ่งที่คนสงขลาอยากได้ก็คือว่าพื้นที่แหลมสนอ่อนนะมันคือพื้นที่ กลางเมืองที่เราสามารถเดินเข้าไปเป็นพื้นที่ราบแล้วมันยังคงมีความเป็นธรรมชาติอยู่จากการที่เราสร้างเขื่อนแล้วมันเป็นพื้นที่งอกออกไป แล้วสำคัญก็คือ
อืมอืม
แต่งเราก่อนหน้านี้ว่าเราไปสำรวจพบมาช่วงสิบปีเนี่ยเราพบพันไม้หนึ่งร้อยแปดสิบชนิดนกกว่าหกสิบสี่ชนิดครับมีหน้าทะเลแล้วก็มีสัตว์อื่นๆที่เลยที่เรามองว่าระบบนิเวศที่มัน อยู่แบบเนี้ยสมบูรณ์แบบเนี้ยกลางเมืองมันไม่มีที่ไหนอีกแล้วแล้วมันเหมาะต่อการเรียนรู้ของคนชุมชนดังนั้นเรามองว่าพื้นที่เนี้ยสิ่งที่ต้องทำคือมีสามเรื่องเรื่องแรกคือการ
ค่ะ
protection พื้นที่ไว้เพราะว่า พื้นที่ลักษณะแบบนี้ในโอกาสที่ที่ถ้าเราปล่อยไปเนี่ยหน่วยงานรัฐหรือเอกชนก็จะมองว่ามันคือที่รกร้างว่างเปล่าแต่ในขณะเดียวกันเรามองว่ามันคือพื้นที่ทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายและมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นป่าชายหาดหรือฟื้นฟูมันได้ดังนั้นภารกิจสำคัญคือการโปรเทคพื้นที่ไว้โครงการที่จะเข้ามาดำเนินการทั้งงานของการปรับปรุงภูมิทัศน์หรือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอ่ะมันก็จะต้องสอดคล้องกับพื้นที่อันนี้คือเรื่องแรกที่เราจะต้องทำ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือ ในในเชฟของทิศทางเนี่ยผู้ผมมองว่า ป่าป่าป่าสนหรือพื้นที่แหลมสนอ่อนตรงเนี้ยมันควรจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ทางธรรมชาติแน่นอนว่าตอนนี้หน่วยงานเจ้าของพื้นที่คือธนารักษ์ร่วมกับเจ้าท่าที่เป็นที่งอกมันยังไม่ชัดเจนแล้วก็เทศบาลนครสงขลาด้วยมันยังไม่ชัดเจนว่าใครกันแน่ที่มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะดูแลพื้นที่นี้ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะเสนอต่อไปก็คือว่าเราอยากจะเสนอให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่มีมาตรการทางกฎหมายที่ชัดเจน
อือฮึ
เราอาจจะเรียกมันว่า เอ็มก็ได้ที่เป็นแนวคิดใหม่ๆกันคือสร้างพื้นที่คุ้มครองที่ที่ไม่ใช่พื้นที่รัฐเดิมนะไม่ใช่พื้นที่ไม่ใช่พื้นที่อะไรครับอันนี้ก็จะทำให้เกิด มาตรการในการที่จะเข้าไปดูแลและคนที่จะจะจะมามีส่วนร่วมในการดูแลอย่างชัดเจนเรื่องที่สามที่ผมคิดว่าเราควรทำในระยะยาวก็คือว่าเราควร rewilding พื้นที่นี้การ rewilding คือการฟื้นฟูระบบนิเวศทางธรรมชาติให้กลับคืนมาแน่นอนเราเห็นสนเนี่ยเราพูดกันว่าสนมันเป็นพืชต่างถิ่นแต่ว่าความเป็นต่างถิ่นมันคือไม้เบิกนำที่พยายามจะสะสมอินทรีย์วัตถุจากการที่แผ่นดินมันงอกออกไป
ค่ะ
พอเรามาดูชั้น เราจะเจอโกงกางหูช้างเจอต้นชะเมาต้นอะไรที่ที่ต้นสนเก่าที่เคยโตอย่างเต็มที่แล้วมันตายแล้วต้นไม้ที่เป็น native ต้นไม้พื้นถิ่นเนี่ยต้นไม้ที่เหมาะสมกับระบบนิเวศเนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตซึ่งลักษณะนี้มันคือการ rewilding ตามธรรมชาติเนาะซึ่งมันอาจจะช้าแต่ว่าเราจะสร้างกระบวนการอย่างไรที่ทำให้การ
อือฮึ
rewilding มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นซึ่งผมคิดว่าสามเรื่องนี้คือทิศทางที่คนสงขลาควรจะต้องมองเห็นป่าสนผืนนี้ไว้อันแรกคือเก็บพื้นที่ไว้อย่าให้กลายเป็น
อือฮึ ค่ะ
อันที่สองคือ ทำให้มันมีมาตรการในการอนุรักษ์อย่างชัดเจนอันที่สามคือฟื้นฟูหรือ rewilding ระบบนิเวศบริเวณนี้ให้เป็นบริเวณระบบนิเวศดั้งเดิมและให้บริการกับเมืองได้มากที่สุด
อืมค่ะคาดหวังทั้งสามโจทย์นี้ซึ่งเป็นโจทย์ของภาคประชาชนและคนในพื้นที่รวมถึง Beat for Life ที่เข้าไปทำงานจะได้ทำได้จริงๆผ่านกระบวนการที่ต้องมีส่วนร่วมด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณน้ำนิ่งนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะโจทย์แบบนี้ถ้าทำได้จริงแหลมสนอ่อนน่าจะเป็นการพัฒนาพื้นที่สาธารณะที่จะเป็นโมเดลให้พื้นที่อื่นๆได้แต่จะเป็นโมเดลได้ต้องผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมและฟังเสียงคนท้องถิ่นจริงๆนะคะดังนั้นทิ้งท้ายรายการวันนี้ทิ้งท้ายด้วยโจทย์และความหวังของคนสงขลาต่อพื้นที่แหลมสนอ่อนพื้นที่งอกที่อยากจะให้เป็นพื้นที่สาธารณะอย่างมีส่วนร่วมลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
การที่จะเข้าไปทำอะไรในในพื้นที่ที่มันมี การปรับตัวของธรรมชาติ หรือว่ามันมี มีนิเวศของมันอยู่พอสมควรในนั้นน่ะ มันเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องคิดเยอะ ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกัน
ผมรู้สึกว่าความเจ๋งของการพัฒนาเมืองคือการพัฒนาที่มันยังรักษาธรรมชาติ ให้มันควบคู่ไปกับความเจริญได้ เพราะฉะนั้นผมว่านี่คือโจทย์มากกว่าทำให้ความเจริญควบคู่ไปกับธรรมชาติที่มันอยู่
ไม่ใช่แค่สร้างไปแล้วแล้วก็เอาสร้างเสร็จแล้วก็มอบหมายให้ท้องถิ่นท้องถิ่นจะบริหารยังไงอันนี้ค่ะมันจะมองไปข้างหน้ายังไงให้มันยั่งยืนจริงๆแล้วก็ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์แล้วก็มา maintenance มาดูแลรักษาค่ะอันนี้อันนี้มองความยั่งยืนของพื้นที่มากกว่า
มหาอำนาจบ้านนา
ค่อยๆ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 มันแรง
อะไรอะไร ทำไมต้องค่อยๆแค่จิ้งหรีด
จิ้งโกง
จิ้งโกรงคืออะไร
ตระกูลจิ้งหรีดแต่ว่าสายพันธุ์นี้เขาขายาวตัวใหญ่กว่าแล้วเลี้ยงง่ายกว่าโปรตีนเยอะไข่ก็เยอะ
ไข่เยอะแล้วยังไง
มันจะกินอร่อยกว่าเพราะเขามีไข่มันจะแตกในปาก
จิ้งโก่งทอดอร่อยจริงแซงทางโค้งเลยจ้า
อือหืออยากรู้ว่าอร่อยไหมต้องติดตามทุกวันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาห้านาทีทาง ThaiPBS
บนทุ่งหญ้าและผืนทรายไม่รู้จบของมองโกเลีย ยังมีจามรีและอูฐสองหนอกอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ซึ่งทำให้พื้นที่แห่งนี้มีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากมุมอื่นของโลกติดตามใน Spirit of Asia ทุ่งหญ้าและผืนทรายไม่รู้จบที่มองโกเลีย วันอาทิตย์นี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ThaiPBS